โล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  มาละมาละ รอเพื่อนมาแป๊บหนึ่ง เข้ามาเข้ามารออยู่ โอ้เชี่ยแหลก แป๊บนึง มาละ สวัสดีทุกคนกันด้วยครับตอนนี้ เราอยู่ในเกม จุดพักสมองนะครับ งานลอยกระทงนะครับผม ก็ นัสมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังไงครับเพื่อน ไปเลยไหม เรากระทงกัน เช สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีครับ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  อ้าวไปทักทายเลยช่างมัน
ได้ยินแล้ว โอเคได้ละได้ละ ขอปิดเสียงเพลงก่อนนะ
ฮะฮะฮะ
ขอปิดเสียงเพลงก่อน
สวัสดีครับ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 
ครับ
คนเปิดไมค์น้อย
ลอยกระทงไหม วัยรุ่น วัยรุ่นหนี ยกพวกแป๊บ วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นไปลอยกระทงเปล่า วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น อ้าวหนี
เขาแล้วคนเปิดไมค์น้อย
ลอยธงไหมลอยธงไหม ช่างแม่ง
ก็ได้
มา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  ขอพรหน่อย แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ วัยรุ่น
ได้ครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเด่น
จะได้เขียน ถูกลง ชื่ออะไรครับ
มีครับมีครับพิมพ์ไปแล้วเขาจะ ครับ
เขียนข้อความมาครับ
ครับ
คุณชื่อเล่นอะไรครับ
ครับคุณ
เอ๋โอเคครับผม กดแอดมาได้ครับ ผมแจก ช่อง ให้ครับ แอดมาครับ เดี๋ยวผม เขียนชื่อช่องให้ครับ ในแชท โอเคครับ โอเคครับ เอ๋
โอเคโอเคนะครับ
ผม เขียนชื่อช่องไว้ในแชทนะครับ คัดลอกเลยครับ
ครับ ดู
โปรไฟล์ตัวละคร Roblox ผม ว้าลอยกระทงกัน วัยรุ่น เอ๋ มา
จ้ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว มาแล้ว เอ๋ นัด
อืม
ถือกระทงครับ มา จัดการนะครับ ขอพรหน่อย แล้วก็ขอให้เจอสิ่งดีๆ ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ติดโควิด ขอให้รวย โอเคครับ ปล่อยกระทงไปเลย โอเค เอ๋อยากเขียนขออะไรก็เขียนครับ กระทงต่อมาเลยกระทงฉลามเอ้ยนี่มันวานนี่ วานเกยตื้น
กดไม่ได้มันกดไม่ได้อ่ะ ได้แล้ว
กดนานจังมาแล้วมาแล้ว เอ๋เอากระทงวานไหม
ผมหอบมาหมดเลยครับพี่ลอยก็ให้ผมจะเอามาลอยอ่ะผมมีหมด
ครับผมครับผม ผมลอยก่อนแหละ โอเค กระทงสุดท้ายเลยกระทงสุดท้ายเลยเอ้า เชี่ยกดไม่ได้มั้งมึง กระทงสุดท้ายเลย ปลาไหลด้วยครับโอเคมา กระทงสุดท้ายกระทงสุดท้ายมา เขียนได้ครับ
ว้ายายา
ขอให้เจอสิ่งดีๆไม่ทุกข์ไม่ร้อนรวยสุขใจใจเย็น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  ปล่อยปลาไหลซะ โอเค มา เสร็จละ เดินเที่ยวต่อไหมเอ๋นัส
ได้
เชเชเช
โอเค ผมติดตามแล้วครับ
ขอบคุณครับ นัดนัดนัดมานี่มานี่มานี่ มาไหว้พระ